จะว่าลุงพลแล้วจะว่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะจะมาดูกรรมวิธีการเก็บไหมนะคะ คุณยายเก็บไหมแบบนี้นี่โดนๆเทือเก็บบ่หรือว่าจักเดือนเก็บเทือหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
1 เดือนนะคะ คุณยายบอกว่า1 เดือนนะคะ
เป็นสาวไหมเอาสาวไหมน้ำผล
จ้า เดี๋ยวเอาตรงวิธีการเก็บไหม ในตัวรังไหมนี่ก็จะมีตัว
หนอน
หนอนที่เขาเอาไปทำเป็นดักแด้ ใช่ไหมคะคุณยาย
โอเคโอเค
เอาไปทอด ค่ะนะคะชอบนะคะ ถ้าชอบกดนะคะถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ช่องนี้ค่ะ ช่องน้องตุ้ยทิฟฟานะคะ เที่ยวสไตล์ตุ้ยทิพย์ตุ้ยทิฟฟานะคะ และนี่คือการสาวไหมใช่ไหมคุณยาย นี่นะคะคือเครื่องที่จะปั่นสายไหมเขาออกมานะ โทรศัพท์ดิฉันจะไม่นิ่งนะคะ นี่แหละค่ะ กว่าจะมาเป็นผ้าไหมนะคะ ผืนละ 1,000 บาทอย่างต่ำแล้วนะคะ สุดๆแล้ว จนไปถึง 10 ล้านนะคะ นี่แหละคือกรรมวิธีการสาวไหมนะคะ นี่คือเส้นไหมนะคะ แล้วเรามาดูในนี้ค่ะ
เห็นไหม
นี่ค่ะ นี่คือที่เราสาวได้นะคะ โอ้โห เยอะมากเหมือนฝอยทองเนาะน่ากินน่าอร่อยนะคะ แต่กินไม่ได้นะคะ
กินได้
นี่ค่ะ พอสาวเสร็จแล้วก็จะเป็น
แด้แด้เดียวแด้อยู่
เราก็เห็นอยู่
นี่ อันนี้ยังไม่ได้สาวใช่ไหมคุณยาย
จ้า
ส่วนที่สาวเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นขาวๆนะคะ
นี่
อันนี้สอง
เราก็มาทำเป็นดอกมงดอกไม้และนี่คือน้องดักแด้ค่ะ นี่
โอ้กดไลค์กดแชร์ก็จะได้เงินหลายจังหวะนี้บ่กดให้จะด่า
พูดกับใครพูดกับใครคะ
ถูกใจนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องนะคะ เที่ยวสไตล์ตุ้ยทิพย์ตุ้ยทิฟฟาค่ะ วันนี้พามาที่บ้านแดงน้อยนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะบ้านดิฉันเองค่ะ บ๊ายบา
คนสวยพูดเพราะจังเลย
ย
ได้